เดี๋ยวต่อไปเป็นอาหมูนะคะอาหมู มั่นผ่องพุทธเชิญค่ะ จากหมูจะเป็นอาภานะคะแล้วก็ น้องล่าค่ะอาเชิญหมูค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีครูรุแล้วก็พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อศิริพร คำวงษ์ศรีนะคะชื่อทางธรรมมั่นผ่องพุทธชื่อเล่นหมูอายุ35ปีค่ะเป็นจิตอาสาสังกัดภาคกลางนะคะปัจจุบันพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะก็วันนี้จะขออนุญาตมาแบ่งปัน การสู้กิเลสของตัวเองนะคะน่าจะเป็นตรงกับหัวข้อมีอริยศีลกับ ความเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้ยังเปลี่ยน ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> รู้สึกว่า ต้องสู้หนักเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นตัวที่เรามีอัตตาอีโก้แรงก็คือ จะมีตั้งศีลเอาไว้นะคะว่า จะ ไม่ตั้งเจตนาที่จะ ใช้วาจา ในการแบบทำร้ายจิตเขาเรียกว่าอะไรทำร้ายผู้อื่นนะคะอาจจะแบบบางทีที่เรา อาจจะพูดเป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีมันอาจจะถ้าเรามีข้างในเจตนามาอาจจะมีรู้สึกว่าอันนี้ถูกนะถูกต้องอันนี้เอาชนะค่ะแต่เรารู้ว่าตัวเนี้ยโอ้โหไม่ได้ง่ายกับเราเลยนะคะ แล้วพอเราตั้งเนี่ยตั้งแต่ตอน ช่วงที่ตั้งกับพี่น้องหลายท่านไปนะคะมันก็จะมีโจทย์เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งโจทย์ที่เรา พอที่จะผ่านไปได้แล้วก็ผ่านได้ด้วยดีได้นะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรา ทานจืดหรือว่าฟังธรรมฟังทบทวนธรรมเยอะในช่วงนั้นนะคะรู้สึกว่าจัดการปัญหาอุปสรรคภาษานั้นได้ค่อนข้างดี แต่วันนี้จะมาเล่าอันที่เราทำแล้วมันก็ถือว่าข้างในเรายังรู้สึกว่ามันยัง ต้องต่อไปต้องฝึกต่อค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังมีตัวชังค่อนข้างเยอะ นะคะคือพอเราพูดเรื่องศีลเรื่องวาจาเนี่ยกว่าที่เราจะทำให้มันแบบ บริสุทธิ์อะหนูว่ามันส่วนตัวรู้สึกมันยากมากเลยค่ะมันยากมากที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ชังท่านนั้นท่านนี้เพราะภาษามาตลอดแล้วเมื่อกี้พอได้ฟังของ กรณีของพี่มนด้วยค่ะรู้สึกว่าก็ตรงคล้ายๆกันคือหนู จะมีความรู้สึกค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยเข้าใจสมมติเราใช้วาจากับ คนอายุเท่ากันหรือว่ากับ น้องที่อายุน้อยกว่าค่ะ จะค่อนข้างรู้สึกว่าเราพูดตรงกับเขาได้แต่ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าแต่ถ้ายิ่งอยู่ในหมู่มิตรดีด้วยหนูจะติดอีกเรื่องนึงที่เราค้นใจเราเห็นว่าเฮ้ยเขาน่าจะมีศีลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเรามาเจอในเคสเนี้ยที่เรา ผ่านได้ระดับหนึ่งแต่เราก็เคลียร์ชัดเหมือนกันว่าข้างในเราคงจะต้องทำประมาณนี้แหละ ก็คือพอเราร่วมงานหลายๆกลุ่มใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้มติหมู่ ทีเนี้ยพอเราเจอผู้ใหญ่ที่ท่าน ไม่ได้อยากเอามติหมู่ แต่แบบเป็นมติที่ท่านคิดว่าอันนี้ดีจริงๆก็คิดว่าท่านก็คงเห็นคิดว่านั้นมันดีอะค่ะไม่ได้คิดว่าท่านจะมีเจตนาร้ายนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็มาเชื่อมกับอีกอันนึงที่อาจารย์สอนด้วยว่า มาทำดีเนี่ย ต้องให้คนอื่นใส่ร้ายได้เข้าใจผิดได้นินทาได้ซึ่งตัวเนี้ยหนูรู้ว่าหนูยังไม่ผ่าน มันก็มาเชื่อมกับไอ้ สิ่งที่เราตั้งไว้อีกอะว่าเราจะไม่ตั้งเจตนาที่จะใช้วาจาทำร้ายคนอื่นซึ่ง เราก็รู้แล้วแหละว่าเราชังเรื่องเนี้ยที่เขาพูดออกมาว่า ไอ้สิ่งที่เขาจะเอาแบบเขานะแต่ทีเนี้ย อ่ะโอเคเรื่องนี้เราก็วางโอเค เราทำมาเราก็ต้องพยายามคิดตลอดเวลาเราฟังเนี้ยค่ะเราฟัง แต่มันมีประเด็นที่เขามาใส่ร้ายเรา เขาเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ฟังเลย วาจากับการรับฟังมันก็ต้องมาคู่กันใช่ไหมแล้วก็โอ้โห ขนาดนี้เลยล่ะเนี่ย แล้วเราก็เลยเหมือนกับนั่งคิดทบทวนนะคะแล้วก็โชคดีที่เราก็มีหมู่มิตรดีข้างกายแล้วก็ ตลอดก็คือน้องสาวเราแต่เราก็คุยกับเขาตลอดว่าเราคิดยังไงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งที่เราพูดกับท่านไปเนี่ย มันเป็น จริงๆก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกมีโลกกระทำกับผู้ใหญ่ท่านนี้อยู่เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราก็ยอมเนาะยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยๆล้างแต่มันก็ยังล้างไม่หมดแต่เราก็มีความดีความอะไร ภาษาอะไรกันเรื่อยมาค่ะจนมารอบนี้ที่เรารู้สึกว่ามาถึงขนาดใส่ร้ายเราเลยเนี่ยเรารู้สึกว่า ตอนนี้เรายังไม่ผ่านนะ เราก็พูดกับท่านตรงๆไปเลยว่าเขามีปัญหาอะไรกับเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไมถึงคิดกับเราแบบนี้ซึ่งท่านอื่นก็จะพยายามช่วยพูดให้เราด้วยแต่คือท่านไม่ฟังเลยเขาจะเอาความคิดเห็นของท่านเนี้ยค่ะ เราก็เลยพูดกับท่านไปตรงสุดๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยน้ำเสียงที่มันแบบน้ำเสียงที่เราแบบว่าเชื่อมั่นอะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำหรือเราไม่ทำ มันก็เลยอาจจะดูเหมือนแบบแข็งไปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ให้หนูมองย้อนกลับไปอ่ะหลายๆครั้งที่เราเจอภาษาท่านเนี้ยแล้วเรายอมอ่ะเราก็นั่งประมาณกับน้องสาวเราอยู่ที่เราคุยกิเลสกันว่าเราควรจะต้องทำยังไงเพราะว่าเราคิดว่า หมู่มิตรดีเนี่ยเราน่าจะรับฟังกันได้เราแค่พูดความรู้สึกของเราออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายท้ายสุดอะค่ะเราก็ต้องมาวางใจเราด้วยว่าท่านจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเราเจอหลายครั้งบางครั้งเราโอเคบางครั้งเราไม่โอเคบางครั้งเราโอเคคือมันก็เหมือนกับเรายังไม่ผ่านอะ ก็เลยรู้สึกต้องขอบคุณท่านค่ะคือที่อาจารย์พูดคือผัสสะเข้ามาท่านเนี่ยเป็นคนที่เราต้องให้ความสำคัญไม่ใช่ความสำคัญพูดผิดค่ะ ให้คุณค่าว่าคนนี้มีค่าเพราะว่า ตราบใดที่เรายังล้างไม่ได้เนี่ยแสดงว่าท่านยังมีคุณค่ากับเราเสมอเพราะว่าแสดงว่าเรายังไม่ผ่านเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องมาตั้งใจกับตัวเองว่าโอเคที่เราเจอเรื่องนี้บ่อยๆที่แบบ พูดเราไม่เจอท่านที่ไม่ฟังเราอย่างเงี้ยแสดงว่าเราทำมาเยอะมากแล้วเราก็ทำเยอะมากเพราะว่าเราไปติดเรื่องมีศีลและเป็นผู้ใหญ่ด้วยหนูก็มองย้อนกลับว่าหนูทำอะไรบ้างอ๋ออยู่ที่บ้านเขารู้นะว่าเรามาปฏิบัติธรรมแต่เราก็มีช่วงที่เราผีเข้า แล้วพอคนที่บ้านเขาเห็นเราว่าเราผีเข้าอ่ะแล้วเราไปปฏิบัติธรรมเขาจะรู้สึกแบบไหนคะหนูก็เลยอ๋อเนี่ยแหละมันเป็นวิบากกรรมที่เราจะต้องมาเจอเรื่องนี้ แล้วเราถ้าเรายังล้างไม่ได้เราก็ต้องเจอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขออนุญาตมาส่งการบ้านประมาณนี้ว่าตัวนี้ก็ต้องภาคเพียรต่อไปว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าการล้างกิเลสมันยากจริงให้มันมีอริยศีลให้มันบริสุทธิ์จริงๆอ่ะหนูว่าหนูก็ยังต้องภาคเพียรเรื่องนี้ต่อไปแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เราเป็นมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามภาคเพียรแก้ไขเขาให้เท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะก็ขอบคุณหมู่มิตรดีนะคะที่ ช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นทั้งภาษาด้วยนะคะเป็นทุกอย่างค่ะหมู่มิตรดี <laughs> เคารพหมู่มิตรดีนะคะขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะเอาเมื่อกี้เอา wording ที่ว่าภาคเพียรแก้ไขเขานี้เขาคือกิเลสเราใช่ไหมคะ
กิเลสใช่ค่ะกิเลสของเราค่ะ
กิเลสเรานะคะ
แก้ไขเขาด้วย
ค่ะ ค่ะตรงเรื่องของ เรื่องของความเข้าใจผิดเนี่ย คิดว่าตอนนี้ก็คือหมูได้ข้อสรุปเองอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้จะต้องสรุปให้หรอกนะคะเพียงแค่ ยืนยันสนับสนุนที่หมูพูดว่า ยังไงกิเลสตัวนี้มันก็มีอยู่ให้เห็นแล้วเราก็ต้องล้างเขาให้ได้นั่นแหละมันเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของท่านหรอกแต่ก็ขอบคุณท่านที่เป็นองค์ประกอบเหตุปัจจัยให้เราได้เห็นกิเลสตัวนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ท่านก็ไม่เห็นนะเพราะว่าบางทีบางท่านน่ะเราก็ยอมใช่ไหมเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนที่มนพูดถ้าเด็กพูดถ้าเด็กทำน่ะ ไม่รู้สึก เพราะว่ามีตัววางใจได้ไม่ได้จะเอาดีจากเด็กใช่ไหมคะแต่นี่ก็คือเราจะเอาดีจากท่านจะเอาความเข้าใจที่ถูกจากท่านนี้น่ะก็เลยทำให้เราได้เจอกิเลสตัวนี้ ตอนล้างเนี่ยเราก็ล้างที่เรานี่แหละไม่ใช่ท่านก็จะเป็นคนอื่นอยู่ดีค่ะก็มีโอกาสที่เราจะเจอกับคนอื่นอยู่ดีดังนั้นตัวกิเลสที่เราต้องล้างคือ ล้างความที่อยากจะเอาความเข้าใจถูกกับคนอื่นน่ะ ท่านนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งถ้าเราทำได้ในโจทย์นี้เราอาจจะมีคนเข้าใจผิดอื่นมาให้เป็นโจทย์ที่2ที่3ที่4เพื่อที่จะให้เราทำซ้ำๆ จนเราสิ้นเกลี้ยงได้นะคะเป็นเพียงแค่โจทย์หนึ่งของเราเท่านั้นเองแล้วก็หมูก็มีแนวทางแล้วแหละว่าหมูก็จะให้ผ่านโจทย์นี้ไป แล้วก็ยินดีถ้ายังจะมีโจทย์ใหม่ในเรื่องนี้มานะคะแล้วก็ใจเย็นข้ามชาติกรณีของความเข้าใจผิดถ้าเราคิดว่าเราทำถูกแล้วแต่มีกรณีเข้าใจผิด เราจะไปเร่งผลให้เข้าใจถูกในวันนี้พรุ่งนี้หรือเดือนนี้เดือนหน้าไม่ได้นะคะ ใจของเราจะต้องใจเย็นข้ามชาติแบบที่อาจารย์เอาคาถานี้มาสอนพวกเรานะคะจะเข้าใจถูกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหมูคิดได้แบบนั้นใจของหมูยอมรับสภาพแบบนั้นได้เมื่อไหร่นั่นแหละหมูก็จะใจไร้ทุกข์ได้ใช่ไหมคะ ตรงเหตุการณ์ตรงองค์ประกอบความเข้าใจถูกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วตอนนั้นค่ะ แต่เรามีคนอยู่ข้างอีกตั้งเยอะนะคะ นี่มีคือมีทีมช่วยล้างกิเลสนะไม่ใช่ไปช่วยเปลี่ยนท่านนะคะไม่ต้องเปลี่ยนใครแต่ว่าเปลี่ยนใจของเราเนี่ยให้ไร้ทุกข์ให้ดีงามได้แล้วก็ ไม่ไปเอาดีจากคนอื่นแล้วก็ยอมรับในวิบากของเราที่เราได้ทำมาแล้วก็ยินดีที่จะชดใช้วิบากนั้นด้วยยินดีที่มีโอกาสได้ชดใช้มันก็จะได้หมดไปคือคำทุกคำของอาจารย์เอามาใช้ได้หมดนะจริงๆจะใช้เป็นภาษาเหมือนเป็นภาษาก็ได้ถ้าไม่ได้สภาวะ ก็พูดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราพูดด้วยสภาวะแล้วก็ทำใจในใจให้แยบคายกับเรื่องราวนั้นกับภาษานั้นแล้วก็เอามาทำในใจของเราให้ถูกตรงตามนั้นหมูก็จะ ได้ มาส่งการบ้านในเรื่องของผลในโอกาสต่อไป มีโอกาสที่จะทำได้เร็วนะคะในเรื่องของผลแต่การเปลี่ยนคนอื่นเนี่ย ใจเย็นข้ามชาติ แต่ว่าเรื่องของเราเนี่ยค่ะเราพิจารณาไปเรื่อยๆก็ถ้าเราไม่หยุดเพียรนะคะเราก็จะประสบผลในทางที่ดีขึ้นได้อยู่แล้วนะคะอนุโมทนากับหมูค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะมีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะ
ออนขอโอกาสค่ะ
ค่ะเชิญออนค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องหมูนะคะค่ะอนุโมทนาที่เอาการบ้านมาส่งค่ะแต่ คือ ฟังจากที่น้องหมูพูดก็เห็นเป็นเรื่องราวแต่พี่ออนว่านะคะ จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ <laughs> คือให้น้องหมูน่ะจับมาตัวนึงแล้วก็มาเขียนเป็นอริยสัจสี่นะคะ มันอยากได้อะไรจากคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ พิจารณาตรงความอยากของเราตรงนี้แหละ คือแต่ก่อนพี่ออนก็เคยคิดนะคือมันกิเลสมันหลายตัวแล้วมันหลายเหลี่ยมหลายมุมใช่ไหมคะมันหลายเหลี่ยมหลายมุมแต่เราหยิบมาเหลี่ยมใดเหลี่ยมหนึ่งแล้วเรามาพิจารณาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พิจารณาเรื่องของไตรลักษณ์ของอะไรเนี่ยพิจารณากรรมพิจารณาอะไรเหมือนกับที่เราพิจารณาในหลักของการเดินมรรคของอริยสัจสี่ที่อาจารย์สอนมาเนี่ยค่ะมันจะชัดเจนแล้วมันจะแก้เป็นเรื่องๆแล้วมันจะได้หมดแล้วมันจะคลายเร็วค่ะพี่ออนเคยคิดเหมือนกันว่าโอ้ยมันหลายตัวจะเอาตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอเรามาเรียนห้องเรียนอริยสัจสี่เนาะแล้วเรามาจับเป็นลงบล็อกไปอะค่ะว่าโอ้อันที่เราไม่ชอบใจตรงนี้เนี่ยเพราะเราอยากได้อะไรจากท่านเพราะเราอยากให้ท่านเข้าใจใช่ไหมเอาเหลี่ยมนี้เราก็เขียนเหลี่ยมนี้เลยค่ะ แล้วก็เหลี่ยมไปที่ว่านิโรธก็คือเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ได้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็เดินมรรคเลยตรงนี้ค่ะมันจะชัดเจนพอเราพิจารณาซ้ำๆนะคะน้องหมูมันจะได้หมดเลยค่ะมันจะ พอตอนแรกเราคิดว่า ทำไปทีละตัวมันจะนานใช่ไหมแต่ถ้าเราทำตัวหนึ่งได้ชัดเจนนะคะมันจะทลายเลยค่ะพออันอื่นมาแตะปุ๊บมันจะลงเร็วอะค่ะ ค่ะน้องหมูก็จะได้รับความสุข ที่ใจของตัวเองเร็วคือมันไม่ได้ไปแก้ที่ท่านอื่นนะคือมันแก้ที่ใจของเราใช่ไหมมันจบที่เรานะมันไม่จบที่คนอื่นเปลี่ยนแปลง มันจบที่เราเปลี่ยนนะคะค่ะอนุโมทนากับน้องหมูค่ะที่เอาการบ้านมาส่งค่ะ
ขอบคุณมาก
แต่ประมาณ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังมอง ถ้าพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมก็เปิดไมค์นะคะ <laughs> ก็จะได้เป็นสัญญาณกันค่ะ เชิญพี่มงคลวัฒน์ค่ะ
ขอโอกาสครับ ฟังน้องหมูส่งการบ้านแล้วเนี่ย คือ เห็นนะว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ มันมีเงื่อนไขให้เราใจเป็นทุกข์ครับอยากจะแนะนำว่าลองเปรียบเทียบดูว่าบางท่านเตือนเราไม่เป็นไรนะ ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่านรับหน้าที่ทวงหนี้ ที่น้องหมูเคยทำมาแหละ หน้าที่ท่านก็คือทวงหนี้ทั้งหมดส่วนน้องหมูเนี่ยต้อง พุ่งไปที่เมตตาอุเบกขาให้ได้ ค้นความอึดอัดขัดใจเคืองใจข้างในให้ได้เพราะบอกแล้วว่าท่านมาทวงหนี้ไงทวงหนี้ให้เกิดอะไร ให้เกิดทุกข์ใจอึดอัดขัดใจไม่สบายใจเนี่ยหน้าที่ท่านแล้วแหละ และหน้าที่เราก็คือดับไอ้ตัวนั้นให้ทัน คือตั้งประเด็นเลยว่าอ๋อคนนี้ขอบคุณมากๆหน้าที่ก็ทวงหนี้เราจะได้ใช้หนี้จะได้หมดไป วันนี้ทวงเรื่องอะไรเราก็ลองอ่านใจดูนะเอาไว้ทันตั้งหลักเลยตั้งหมัดเลยตั้งการ์ดสู้เลย นะครับ เขาเป็นคนที่ เขาเรียกมีบุญคุณกับเรามากเพราะเราให้มีโอกาสใช้หนี้ไงไม่งั้นคนอื่นไม่เพราะน้องหมูบำเพ็ญเยอะ บำเพ็ญเยอะเนี่ย 80% เขาก็จะชื่นชมแต่มีบางคนเท่านั้นที่จะมาช่วยทวงหนี้ให้เรา ก็ต้องขอบคุณเขาครับแล้วก็ ตั้งใจใช้หนี้ไปเลยเขาเป็นหน่วยทวงหนี้ไง เราก็ใช้หนี้ เงื่อนไขไหนที่ทำให้เราอึดอัดขัดใจเนี่ยใช้หนี้เต็มที่เลยอาจจะใช้ถ้าชอบแบบอริยสัจสี่ก็แบบที่พี่ออนแนะนำแต่ถ้าชอบแบบพี่ยักษ์มวยวัดเนี่ยก็คือตั้งศีลตอนนั้นเลยมาทวงหนี้แง่ไหนก็เอาตอนนั้นเลย เป็นแบบมวยวัดอ่ะก็ลองดูชอบแบบไหนเอาแบบนั้นครับสาธุ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
พี่ป้อมขอโอกาสครับผม
อ้าวเรื่อง เดี๋ยวนะ
พี่ป้อมขอโอกาสหน่อยครับ
เสียงเบาๆมาจาก <laughs> เอาอาป้อมจากเชิญค่ะ
พี่ป้อมขอโอกาสครับ เจริญธรรมหมู <laughs> ก็จะเห็นนะครับว่าหลักของหมูเนี่ยเป็นหลักของความก้าวหน้าแล้วล่ะ เพราะเรารู้ด้วยว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วตัวไหนที่เราติดค้างที่หนักอยู่เนาะ แล้วเรารู้ด้วยว่ามันไม่ได้หมดไปซะดีเดียวแล้วเรารู้ด้วยว่าภาษาตัวไหนที่เป็นประโยชน์กับเรานะ แล้วเราเก็บประโยชน์ในสาระนั้นได้ด้วยความยินดีนะ เราก็ยินดีด้วยที่จะต้องละในสิ่งที่เราต้อง ละแล้วก็ยินดีในสิ่งที่เราต้องควรทำต่ออย่างที่อาจารย์บอกนะ แล้วก็วันนี้ก็เห็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของหมูคือว่าไม่ได้ร้อนรนอะไรยอมรับพฤติกรรมของเราที่เรายังติดค้างในความทุกข์นั้นอยู่ เราก็อยากภาคเพียรที่จะทำใจในใจให้มันสลายไปในวันข้างหน้าได้ด้วยพี่เพราะว่าเนี่ยคือการบ้านที่เรารู้สึกว่าเราได้รู้แล้วว่าทุกข์มันไม่ได้หมดไปอย่างเร็ว แล้วก็คิดว่ารู้ได้ด้วยว่าถ้าทำไปมันก็มีวันหมดไปได้ นั่นแหละคือความแก้วกล้าในความมั่นใจของเราในการดำเนินชีวิตของเราในการดำเนิน ในการตรวจสอบในใจเรานะ ว่าจะมีผัสสะเท่านั้นแหละที่เป็นประโยชน์ให้เราก้าวหน้าไปสู่วันข้างหน้าได้อ่านความรู้สึกของเราเนี่ยพี่ว่าหมู มาดีมากแล้วล่ะก็เป็นการบ้านที่ส่งมาอย่างเนี้ยพี่ป้อมว่าเราจะชัดเองว่าพฤติกรรมไหนที่เราหายไปแล้วก็จะมีสภาวะเราตรวจสอบใช่ไหม สภาวะที่เราติดค้างแล้วก็มีน้ำหนักในเศษส่วนเหลือที่เรายังทุกข์ใช่ไหมเหมือนกับมนตะกี้บอกนะ นั่นแหละคือเราก็ได้กำไรแล้วล่ะแล้วเรารู้ด้วยนะโจทย์อันไหนที่ทำให้เราหายทุกข์ได้ก็พุ่งไปหาคนนั้นแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้วโดนเลือดกบปากก็ออกมาก่อนแล้วข้อเหนื่อยแล้วค่อยไปกลับไปใหม่แล้ว <laughs> เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคไหมอย่างนั้นเนาะ นั่นเลือดกบปากแล้วก็ออกมาก่อนพักก่อนนะแล้วค่อยไปสู้ใหม่นะ <laughs> อย่าไปอาละวาดแล้วกันนะประมาณนั้นแล้วกันนะหมู อนุโมทนาครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่ป้อม
สาธุครับ
ดูค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวผ่านจากหมูไปนะคะ เราจะไปที่ขอเป็นเด็กๆวิชารามก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าเด็ก เด็กตอนนี้รออยู่ ถ้าในคิวก็จะสลับสลับกันอยู่นะคะ ครับขออนุญาตผู้ใหญ่นะคะ ให้เริ่มที่ ให้ต่อ